เฮ้ยดอนวะเฮ้ยยังไงวะ เอาหน่อยเว้ย
อะไรใครดอน อย่ามานี่หน่อยดิ
อยากแม่นช็อตนี้ top five ปะล่ะ top five ปะล่ะ โอ้โห
ไปเดินตามมาเจอบอกเลยว่าเจอ
เออเจอแน่ นั่นไง
เจอแน่
นี่ไง
นั่นไง
นี่ไง
ไปกันสวย
ไปโว้ย my friend เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยชาโดไอ้สัส
Trick or treat, a gruesome twosome.
โอ้โห
ยอดเพื่อนนาย
top five ว่ะช็อตเนี้ย top five ว่ะ เค็มปะมึงว่าชิปเปอร์เค็มปะ
ได้เหรอ
มึงเคยดูว่าไอเนี้ย ด็อกเตอร์อะหนังโรงอะ
เฮ้ยไปดูมาแล้ววันแรกเลยตัวด็อกเตอร์เต็น
ไม่ด็อกเตอร์รีโพโซ
ไอ้บ้ามุกต้น
ดูยัง
นี่ไงดูยัง
โอ้ย ดูแล้ว โอ้ย
โอเค
โอ้ยเหี้ยโคตรถึก
ใส่กลับมาดิ
กลับไปทำไมวะ
มาเด ฟ
One of your crypts is under attack.
ไฮโลมันเอาได้
A Legion haunted mansion has been destroyed.
เชี่ย แล้ว
นี่ไง
อะไรวะนะโดดไม่ไป
One of your crypts is under attack.
สู้กันตี
A Legion haunted mansion has been destroyed.
เพื่อนอ่ะ
ครับ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ตีโคตรแรง
A Legion haunted mansion has been destroyed. A Legion haunted mansion One of your has been destroyed.
ทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหเย็ดเท่ เป๊ปนี่โดนหลอกเป็นควายเลยสัสเด้อ
วนกันทั้งวันก็ไม่จบวันนี้ไอ้เหี้ยถ้ามันใส่ลูกแก้ว เรื่อยๆแล้ว
One of your
เหี้ยเป๊ป
มันไม่บิงมาต่อย
crypts is under attack.
แม่ง
ถ้ามันไม่บิงมาต่อยอ่ะมันโยนมาเรื่อยๆยังไงก็ไม่ตาย
กูไปแล้ว รอด นี่คือแมตช์ 1-1นะครับวัดมิดคิง ระหว่างเด็กปีนเกลียวยูชัยวาน นะฮะ
ไม่กลัวกลัวจังเลย
เอาตัวอะไรว่ามาเดี๋ยวพี่กดตามให้เอาตัวตีใกล้
ตลก
มาเลย
นี่มาเลย ดูก็รู้แล้วดูจากฮีโร่ดูจากอวตารก็รู้แล้วใครจะชนะ
โอ้พูดเด็ดผมเลยพี่เคตื่นเต้นยังเลยครับ
เออตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
อะไรที่ว่าเลย
กูจะตบกูจะตบให้ลบไอดีเลยคอยดู หนึ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยวัดได้เลยรู้เรื่อง
The planet is overburdened.
หนึ่งหนึ่งฟาราไซนี่ก็เป็นอะไรที่ เสียเวลาชีวิตมากเลยเนี่ย
ยิงยิงยิง
โอ้แล้วตีอย่างเจ็บเลยนะ
ยิงยิงหมดอะ
Is overburdened. I was summoned to fight for Jeruzal, but I
ยิงยิงยิงไม่ออก
เลือดมันไม่ลดด้วยไอ้เหี้ยมาเต็มเลยนี่หว่าโอ้ โคตรเสียวเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร ใช้สายเบสิกกันแหละ เฮ้ยถึงได้ข่าวว่าออกมาแล้ว
ไอ้ เอ๊ะสัตว์ เฮ้ยมันหมดเร็วมันหมดเร็วมันหมดเร็ว เย้ สัตว์
มึงโดนกูแน่
เย้
ถึงแล้วไอ้สัตว์มึงโดนกูแน่
พี่เค สัตว์
No turning back now. <laughs>
ไอ้กระจอก
โคตรเกรียนอ่ะไอ้สัตว์ออกไม่ได้ด้วยทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยากขำ
ตัวเดียวตัวเดียวปล่อยไก่ไปก่อน
There is much.